ครับสวัสดีครับก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกท่านนะครับแฟนเพจทุกท่านรวมไปถึงสมาชิกรวมไปถึงลูกค้านะครับวันนี้ผมได้แนะนำเป็นทีวี nano ซึ่งเป็น Android ก็คือใน Android เวอร์ชัน9 นะครับ อันดับแรกให้เราตรวจสอบนะครับว่าในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตสำเร็จแล้วหรือยังนะครับหนึ่งก็คือสังเกตดูสัญลักษณ์ของ Wi-Fi 2 ก็คือในการตั้งค่าแล้วเข้าไปดูชื่อว่า ทีวีของลูกค้าเนี่ยในการที่จะเชื่อมต่อ เกี่ยวกับการแชร์หน้าจอหรือเป็นการแชทหน้าจอเนี่ยว่าชื่อ Wi-Fi หรือว่าชื่อของทีวีนั้นๆเป็นชื่ออะไรนะครับสำหรับเครื่องนี้เป็น Nano SD Android TV นะครับอันนี้เป็นการแนะนำในการที่จะใช้งานการแชร์หน้าจอของมือถือขึ้นบนทีวีรวมไปถึงในการแชทนะครับหลายท่านอาจจะ เคยดูคลิปที่ผ่านมานะครับ อันนี้คือถ้าสมมติว่าหน้าจอขึ้นไปอย่างนี้จะเป็นในลักษณะของการแชร์นะครับไม่ใช่เป็นการแชทนะครับแชทตัวนี้แชร์ตัวนี้จะรองรับเฉพาะมือถือที่เป็นระบบของ Android เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าในการแชทก็จะมีทั้ง iOS รวมไปถึงของ Android นะครับแต่อย่าลืมนะครับในการใช้งาน Wi-Fi จะต้องอยู่ในวงแลนเดียวกันก็คือทั้งตัวทีวีและตัวมือถือต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi วงแลนเดียวกันนะครับถึงจะสามารถมองเห็นซึ่งกันและกันได้อันนี้ในการใช้งานในการแชร์หรือว่าการแชทนะครับ ในการเรา แชทขึ้นไปก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ในกรณีในมือถือในระบบ Android นะครับปฏิบัติการระบบของ Android ผมยกตัวอย่างในการใช้งาน ของ Android ของผมนี่เป็น Samsung Galaxy J7 นะครับ J7 Pro มันก็จะมีสมมติว่าเราเลื่อนเป็น Control Panel ลงมาก็จะมีในการ เป็นคำว่า Smart View นะครับอาจจะเป็น Smart View Smart Share รวมไปถึงอาจจะเป็นการแบ่งปันหน้าจอแบ่งปันหน้าจอนะครับอันนั้นแล้วแต่ของโทรศัพท์ที่เป็นยี่ห้อนั้นๆนะครับที่จะตั้งชื่อขึ้นมาเป็น ชื่ออะไรนะครับแต่ผมอันนี้คือผมไม่สามารถที่จะกดแล้วสามารถที่จะมองเห็นได้เพราะว่าตอนนี้ผมใช้เป็นแคปหน้าจออยู่แต่วิธีการต่างๆจะอยู่หลังคลิปทั้งการ แชร์หรือการแชทหน้าจอทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับไม่ว่าจะเป็นรวมถึงอาจจะเป็น YouTube เราเข้าไปใน YouTube ถ้าเราเห็นสัญลักษณ์แชทเห็นไหมครับที่เป็นรูปทีวีอันนี้คือเราสามารถที่จะสามารถแชท ในวิดีโอนั้นๆหรือว่าเป็นภาพยนตร์รวมไปถึงผลงานเพลงต่างๆนะครับเพราะว่าทีวีบางรุ่นที่มีเป็น built-in นะครับรุ่นที่ผมมาแนะนำนี่ก็คือทีวี Android ที่ Nano เนี่ยมี built-in นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องติดตั้งแอปใดๆลงในตัวเครื่อง แต่สำหรับมีข้อจำกัดสำหรับ iOS นะครับ เพราะว่าไม่ได้รองรับหรือว่าไม่มีแอปที่เป็น AirPlay ที่จะรองรับได้นะครับ แต่สามารถที่จะแชทขึ้นไปได้เช่นกันเหมือนกับ Android มือถือนะครับเนี่ยอย่างเช่นเราจะดู Netflix อะไรต่างๆ ถ้ามีสัญลักษณ์แชทเราสามารถที่จะแชทขึ้นไป แล้วก็ดูที่บนหน้าจอทีวีได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือเป็นระบบ Android นะครับ แต่ถ้าบางรุ่นก็อาจจะมี AirPlay อันนั้นก็คือสามารถที่จะ เอาแชร์หน้าจอขึ้นไปบน ทีวีได้เลยนะครับ แต่สำหรับ Nano ที่ผมแนะนำเป็น 32 นิ้ว เป็น Android เวอร์ชัน9 ก็คือสามารถที่จะแชร์หน้าจอขึ้นไปในเป็นของ มือถือในระบบ Android แต่ถ้าเป็น iOS ก็คือเป็นในนามของในการแชทนะครับแชทก็คือจะเวลาเราเข้าไปใช้งานไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าเป็น Netflix เราก็จะมองเห็นเป็นสัญลักษณ์แชทพอเรากดเข้าไปก็จะมีชื่อของทีวีขึ้นมานะครับ อย่าลืมนะครับตรวจสอบในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทีวีให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้ ศึกษาคู่มือว่าทีวีแต่ส่วนมาก Android ที่เป็นเวอร์ชัน9 ก็จะมีเป็นโคมแชทซึ่งอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะแชทได้เลย ในการใช้งานว่าจะเป็น Netflix หรือ YouTube นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แนะนำในการใช้งานมือถือ Android ขึ้นหน้าจอทีวี Nano เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ